เซอร์ไพรส์ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยฮะเอาเงินให้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้หรอกมันเปลืองเงินเปลืองแรง
โตแล้วทำไมไม่รู้จักประหยัดบ้างเมื่อไหร่จะมีเงินเก็บฮะ
ทำไมพ่อแม่ของฉันไม่เคยดีใจอะไรกับฉันเลยสักอย่าง
มามากินข้าวกันดีกว่ามา
หนูไม่กินค่ะ พ่อกับแม่ไปกินก่อนเลยค่ะ หนูมีธุระด่วน หนูไม่กินแล้ว
แหมบ่นนิดบ่นหน่อยมันจะเป็นอะไรไป
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย พ่อกับแม่ยังว่าหนูไม่พออีกเหรอคะ ปกติเนี่ย ครอบครัวอื่นเวลาโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้เนี่ย พ่อแม่เขาจะดูดีใจมากเลย ถ้าไม่ชอบเนี่ย อย่างน้อยก็ควรจะยิ้มให้รักษาน้ำใจให้หนูหน่อย แต่นี่อะไรอ่ะ อันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็ไม่จำเป็น อันนั้นก็แพง อันนี้จะซื้อมาทำไม มีพ่อแม่แบบนี้เนี่ย หนูควรจะภูมิใจมากเลยใช่ไหมคะ
พ่อแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ของฝากครับ เดี๋ยวผมไปคุยกับตั๊กให้นะครับ
ที่รัก วันนี้เราตั้งใจไปเยี่ยมพ่อแม่ของคุณไม่ใช่เหรอ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
พูดไปคุณก็คงไม่เข้าใจหรอก ว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย ฉันโตมายังไง พ่อคะแม่คะ ดูรูปนี้สิคะ หนูไปเที่ยวมารอบนี้เนี่ย สนุกมากเลยค่ะ
เที่ยวรอบนี้คงใช้เงินมากเลยสิท่า
แต่ว่าหนูใช้เงินที่หนูทำงานพาร์ทไทม์ไปนะคะ
ถ้าหาเงินเองเป็นแล้วเนี่ยก็เอามาให้พ่อกับแม่ใช้บ้างสิอย่ามัวใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอยู่ได้
พ่อคะแม่คะ วันนี้เนี่ยเงินหนูออกเดือนแรก งั้นเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยหนูจะพาพ่อกับแม่ไปกินข้าวข้างนอกกันนะคะ
เพิ่งได้งานทำก็จะพาพวกเราสองคนออกไปกินข้าวข้างนอกเหรอฮะเงินเดือนเนี่ยเยอะมากนักหรือไง
ทำกินที่บ้านก็ได้ ประหยัดดีด้วย
น้องตั๊กได้ข่าวมาว่าเลื่อนตำแหน่งแล้วเหรอ งั้นปีหนึ่งเนี่ยก็มีเงินเก็บเป็นแสนๆแล้วดิอืมน้องตั๊กนี่เก่งนะเนี่ย
มีอะไรให้น่าดีใจเก่งแล้วมีประโยชน์อะไร อายุป่านี้แล้วยังหาแฟนไม่ได้เลย
อ้าวตั๊ก รีบๆหานะเดี๋ยวไม่มีใครเอา
ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันจะได้เกรดเท่าไหร่เนี่ย พ่อกับแม่ก็ไม่เคยพอใจเลย เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงินเดือน หรือว่าแฟน ต่อให้ฉันจะพยายามมากแค่ไหนอะ พ่อกับแม่ก็ไม่เคยเห็นค่าอะไรในตัวฉัน อารมณ์เสียใส่ฉันไม่พอนะ ยังหงุดหงิดใส่ฉันบ่อยด้วย ตอนนี้ฉันมีลูก ฉันพยายามที่จะบอกตัวเองเสมอ ไม่ว่าลูกจะแบ่งปันอะไรให้ฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชอบอะ แต่ฉันก็จะไม่ทำให้ลูกผิดหวังเหมือนพ่อแม่ฉันแน่นอน ฉันไม่รู้ว่า ว่าเขารักฉันบ้างหรือเปล่า
จริงๆพ่อกับแม่รักคุณมากเลยนะตั๊ก แต่เขาแค่ไม่รู้วิธีแสดงออกอะ
อ่ะแล้วตั๊กอ่ะไม่กลับมาด้วยเหรอ
คนเป็นลูกมีเหรอครับที่ไม่อยากกลับบ้านนะ ตาเขาติดงานอยู่ครับเดี๋ยวเขาตามมาละ
ไฟท์แล้วตั๊กอ่ะเขาไม่ได้งอนพ่อกับแม่ใช่ไหม
พ่อกับแม่ครับ จริงๆแล้วตาเป็นคนที่นิสัยดีมากเลยนะครับ แต่เพราะว่ามีเรื่องบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจนานเกินไป เลยทำให้ตาเป็นแบบนี้ครับ ผมได้ไปคุยกับตามาแล้วนะครับ ผมรู้ว่าพ่อกับแม่รักตักมากอยากให้ตักมีเงินเก็บเยอะๆอยากให้มีแฟนมีครอบครัวเพราะว่าเป็นห่วงกลัวไม่มีคนดูแลใช่ไหมครับ แต่บางครั้งบางคำพูดอะ ก็กลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดได้นะครับ ที่จริงแล้วตาก็แค่อยากให้พ่อกับแม่ เห็นถึงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเขา อยากเซอร์ไพรส์ อยากทำให้พ่อกับแม่มีความสุข ที่ตั๊กต้องการจริงๆก็คือ อยากให้พ่อกับแม่ ยิ้มให้เขาหน่อย ชมเขาบ้างแค่นั้นแหละครับ
ไฟนี่คุณให้ฉันซื้อดอกไม้มาทำไมเนี่ย
ตั๊กโอ้โหโอ้โห นี่ซื้อดอกไม้มาให้แม่เหรอเนี่ยมันสวยมากเลยนะเดี๋ยวแม่เนี่ยไปหาแจกันใส่แม่ชอบมากเลยจ้ะ
แม่
ตั๊ก พ่อกับแม่ต้องขอโทษลูกด้วยนะ แต่ที่พวกเราทำไปเนี่ยเราเป็นห่วงลูกจริงๆ แต่ว่าวิธีการมันอาจจะไม่เหมาะสมอ่ะ ลูกเนี่ยออกไปเรียนไปทำงานมาตั้งหลายปี มีความคิดแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเอง หลายเรื่องเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เคยฟังลูกเลยไม่แคร์ความรู้สึกของลูก ทำให้ลูกเนี่ยเสียใจอยู่บ่อยๆ แต่ต่อไปนี้นะพ่อกับแม่เนี่ยจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว ลูกให้อภัยพ่อกับแม่ได้ไหม
จริงๆเนี่ยหนูไม่ได้โกรธพ่อกับแม่เลยนะคะ หนูก็แค่น้อยใจเฉยๆอะ แต่ยังไงหนูก็ยังรักพ่อกับแม่เหมือนเดิมเลยนะคะ
พ่อกับแม่ก็รักหนูมากนะลูก
ไหนๆเราก็มาเจอกันแล้วอะทุกคนก็ต้องมีความสุขสิครับกินข้าวกันดีกว่า
ไปกินข้าวลูก